อ่าต่อไปเราก็จะเดินทางออกจากห้องพักแล้วนะครับเนาะนี่ครับห้องพักพักเมื่อคืนนี่ครับ อยู่เมืองจำพรนะครับ หรือว่าเมืองหลักสามสิบห้านะครับ เราก็จะเดินทางไปพุละทางวัดธาตุโพนนะครับ ไปชมวัดธาตุโพน แล้วก็จังสิกลับไปทางเซโนนะครับ เอาก็ติดตามเส้นทางการเดินทางของผมนะครับ ธาตุโพนสามกิโลนะครับ เห็นแน่ หลักกิโลบางหันว่าสามกิโลวัดธาตุโพน สามกิโลนะครับ เอาเดี๋ยวก็จะไปให้ฮอดแล้วครับเต็มมาแล้ว พา เอฟ ซี ไปเบิ่งไปชมเมืองวัดธาตุโพนเป็นยังไงนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังแท้ ผู้ใดก็มาเที่ยวมา ชมนะครับว่าวัดธาตุโพนนะครับ ผู้ใดมาทางแขวงสะหวันนะเขต แล้วก็มีวัดพระธาตุอิงห้างอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็มีวัดธาตุโพนนี่แหละที่มีชื่อเสียงเพิ่นว่า เอาอีกบ่โดนก็คือสิถึงแล้วครับเพิ่นว่า อ่า จากบ้านนาคามาสามกิโล เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับ วัดธาตุโพนนะครับ เดี๋ยวสิลงไปชมมึงนะครับ นี่ครับ
สบายดีอ้าย
สบายดีครับ อ่าถ้าจอดรถบ่ ครับ จากพัน
ห้าพันกีบ
จ่ายค่าจอดรถเพิ่นก่อนครับ ห้าพันกีบนะครับ
ขอบใจ
ครับผม นี่นะครับ บริเวณวัดธาตุโพนนะครับนี่ครับ ทางเขานะครับ ประตูโค้งสวยๆงามๆนะครับ นี่ครับ สร้างได้สวยงามมากครับ ประตูโค้งเพิ่น วัด เจติยราม วัดเจติยราม ครับ อ่ะเดี๋ยวพาเขาไปชมเมืองข้างในนะครับ วัดเจติยารามนะครับ ธูปเท่าใดนอจักพันธูปเนี่ยครับ
มัดหาพันถ้ามันเป็นก็คูละหาเด้อคูน้อยไหวคู่กัน
เอาแต่ธูปนี่แหละ เอาเลยป่ะครับ เอาเลยเอา ครับ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนธูปธูปไป บูชานะครับ ไปไหว้ วัดธาตุโพนเฮา วัดก็กว้างใหญ่โตพอสมควรนะครับ คนกลับมาเที่ยวกัน พอสมควรนะครับ เมื่อนี้ บ่หลายบันไดเมื่อวานวันศีลคนสิหลายบ้านเพิ่นว่า นะครับ นี่คือวัดธาตุโพนนะครับ เมืองไชยบัวทองเนี่ยเนาะครับเนาะ ครับครับ อยู่ในเขตเมืองไชยบัวไชยภูทองครับ ผู้คนก็มากันหลายนะครับ มากราบไหว้ แล้วก็จะเอาธูปเทียนมา บูชาจุดธูปก่อนนะครับ จุดธูปแล้วก็สิอธิษฐานบูชานะครับ วัดธาตุโพนนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่นะครับเราก็มาถึงวัดธาตุโพนแล้วนะครับ เราจะเข้าไปกราบสักการะนะครับ ได้ธูปแล้วนะครับธูปประดอกไม้นะครับ จะเข้าไปกราบไหว้พระพระธาตุโพนนะครับนะครับ จุดธูปแล้วนะครับเดี๋ยว
เอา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 เงินน้ำอ้ายนะ
เข้าไปกราบไหว้ไปบูชา
เอาเอาเทียนเอาธูปนะยอด
พระธาตุโพนกันนะครับนะครับ นะครับ อะไรธูปแล้วได้ดอกไม้แล้วก็สิมาบูชานะครับนะครับ อ่ะ เดี๋ยว กราบไหว้องค์พระธาตุกันครับ อธิษฐานกันนะครับเนาะ ครับผม นี่นะครับผู้ใดมาแล้วก็ต้องมากราบไหว้สักการะนะครับ องค์พระธาตุโพนนะครับนี่ครับ อยู่เมืองไชยภูทองนะครับแขวงสะหวันนะเขตเท่านี้แหละครับ ผมก็จะรีวิวภาพ ให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งรอบๆนะครับ รอบๆองค์พระธาตุนะครับ นะครับ นี่คือวัดธาตุโพนนะครับได้มาฮอดมาถึงแล้วนะครับได้มากราบไหว้สักการะบูชาแล้วนะครับ ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้มาก็ อยากให้มาเที่ยวมาชมนะครับ อยู่เมืองไชยภูทองนะครับ วัดธาตุโพนนะครับ แขวงสะหวันนะเขตเท่านี้แหละครับ นี่ครับ เป็น ธาตุอันศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่นะครับ นะครับ ผมก็จะถ่าย รีวิวให้เบิ่งรอบๆนะครับ องค์พระธาตุนะครับ เป็นองค์พระธาตุองค์หนึ่งนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ ของแขวงสะหวันนะเขตนะครับ ผู้ใดมาแล้วก็ต้องมา เที่ยวมากราบมาไหว้นะครับ องค์พระธาตุโพนนี่ครับ สร้างแต่หลายยุคหลายสมัยแล้วนะครับนี่ครับ เป็นองค์พระธาตุที่เก่าแก่นะครับ นี่ครับ ผู้คนก็มาเที่ยวทุกมื้อนะครับ คนมาเที่ยวมาชมมากราบไหว้ มาทุกมื้อนะครับโดยเฉพาะวันศีลวันพระคนสิหลายเพิ่นว่า นี่ครับ นี่คือ องค์พระธาตุโพนนะครับนี่ครับ อยู่เมืองไชยภูทองนะครับแขวงสะหวันนะเขตนะครับ ผู้ใดมาเที่ยวแขวงสะหวันนะเขตก็อย่าลืม เลยมาเที่ยวมาชมนะครับ วัด พระธาตุโพนนะครับ เป็นองค์พระธาตุที่มีชื่อเสียงโด่งดังอีก องค์หนึ่งนะครับ พ่อๆกับพระธาตุอิงหังนะครับ พระธาตุอิงหังนั่นสิอยู่ใกล้ๆกับสะหวันนะเขตนะครับ แต่พระธาตุโพนสิห่างออกมาอยู่ประมาณ ประมาณ แปด แปดสิบโลนี่แหละครับจากสะหวันนะเขตมานะครับ นี่ครับ นี่คือองค์พระธาตุโพนนะครับ ครับ ได้มากราบสักการะแล้วนะครับมื้อนี้องค์พระธาตุโพนนะครับ นี่ครับ ได้มา หอดมาถึงแล้วนะครับมาบูชามากราบไหว้แล้วนะครับขอพรแล้วนะครับ องค์พระธาตุโพนนะครับ แห่งเมืองไชยภูทองนะครับแขวงสะหวันนะเขตนะครับ นะครับ นี่นะครับบรรยากาศวัดธาตุโพนนะครับ คนก็มากราบไหว้สักการะ อยู่เรื่อยๆนะครับมาทุกมื้อนะครับมีมาทุกมื้อนะครับคนมากราบไหว้ เป็นวัดพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับของเมืองไชยภูทองนะครับ แขวงสะหวันนะเขตนะครับนี่ครับ นี่ก็คือบริเวณวัดนะครับประมาณนี้นะครับ นี่โบสถ์ศาลานะครับ นี่ครับ เป็นวัดที่ใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ครับ เมื่อนี้เราก็ได้พา เอฟ ซี เข้ามาชมนะครับวัด ธาตุโพนนะครับวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังของ แขวงสะหวันนะเขตอีกวัดหนึ่งนะครับ อ่าต่อจากวัดพระธาตุอิงหังนะครับนี่ครับ วัดนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกันนะครับ บริเวณวัดเพิ่นกะ กว้างขวางนะครับ มีสระน้ำเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ บริเวณข้างวัดเพิ่นก็นี่ครับ บริเวณข้างวัดก็มีสระน้ำนะครับ สระน้ำนะครับนี่ สระ ใหญ่กว้างใหญ่พอสมควรนะครับนี่ครับ ประมาณ ยี่สิบไร่พุ่นละครับนี่ครับสระนี่ครับ สระใหญ่พอสมควรนะครับอยู่ข้างวัดพระธาตุโพนนะครับ นี่ครับ ข้างๆก็มี ม้าหินอ่อนให้นั่งเล่นนะครับนี่ครับ ผู้ใดมาเที่ยวก็มานั่ง ชมวิว อ่าสระน้ำนะครับ นี่ครับ หรือว่าสิซื้อ เต่าซื้อปลาซื้อเอียนมาปล่อยก็ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับบริเวณข้างวัดพระธาตุโพนนะครับ มีสระใหญ่นะครับ เนื้อที่กว้างประมาณยี่สิบไร่นะครับตามที่สายตาผมคร่าวๆเบิ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับกับประมาณนี้นะครับ อ่า น่าเที่ยวน่าชมนะครับสำหรับ อ่า เอฟ ซี ฝั่งไทยอยากมาเที่ยวมาชมวัดพระธาตุโพนกับมาได้นะครับอยู่เมืองไชยภูทองนะครับ จากสะหวันนะเขตมากับบ่ไกลปานใดครับประมาณแปดสิบโล สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นำเด้อครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะ แล้วก็สิทำบุญบริจาคน้ำเพิ่นนะครับอยู่ เอ่อ ประรำพิธีหม่องรับบริจาคนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำบุญน้ำเพิ่นนะครับ หยอดตู้น้ำเพิ่นนะครับ นะครับ รวมทำบุญน้ำเด้อครับเด้อ ครับผม เอาใส่บาตรหรือใส่ ครับผมครับผม ครับผมขอให้มีแต่ครับ ขอครับผมขอให้มีแต่โชคครับเดินทางไปใส่ก็ได้ครับผมผมก็มาแต่ฟังไทยพุ่นละ ครับผม